ตัวนี้มันก็จะเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับ มีหลายสเต็ปให้เราเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราเปลี่ยน ตัวนี้ก็จะมีทุบได้นะครับ คลึงแล้วก็ทุบในตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกนะครับ ไปเล่นโหมดอื่นมั่ง ก็เดี๋ยวไปเล่น อีกแบบหนึ่งนะครับ ลองดู นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ